ครับสวัสดีครับวันนี้จะสอนวิธีการตัดแอร์นะครับผม ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับอ่าเราเริ่มต้นด้วยสับคัทเอาท์แอร์ขึ้น นะครับผมแล้วก็ เปิดแอร์ นะครับผมไปปรับอุณหภูมิให้ต่ำที่สุด โอเคแล้วก็เร่ง พัดลม พัดลมพัดลมพัดลม พัดลมให้สูงที่สุด เออ อ้าว กดผิด
โอเค
จากนั้นรอให้ <coughs> คอมเพรสเซอร์ด้านนอกทำงาน ทำงานก่อนถึงจะเริ่ม ถึงจะเริ่มกักน้ำยาได้ ถ้าคอมคอมเพรสเซอร์ยังไม่ทำงาน เราจะกักน้ำยาไว้ไม่อยู่ นะครับผมระหว่างการรอที่คอมเพรสเซอร์ทำงาน เรามาดูส่วนที่เราต้องกักน้ำยากัน ก็คือส่วนส่วนท่อนะครับ ท่อของคอยล์ร้อนมีอยู่สองมีอยู่สองส่วน ก็คือตัวนี้ท่อตัวเล็ก นะครับผมจะเป็นท่อน้ำยา เข้าตัวที่เราต้องกักก่อน ส่วนท่อตัวใหญ่เป็นตัวที่เรากักทีหลัง นะครับผมอย่างแรกเลยเรามีนี่ ตัวนี้ ประแจ ไขหัว เพื่อที่เราจะกักน้ำยาออกมา ส่วนวันนี้ที่เรามาตัดแอร์เป็นแอร์ยี่ห้อ Haier วี เอ็น คิว นะครับผมก็จะใช้หกเหลี่ยมที่กักน้ำยาเป็นหกเหลี่ยมเบอร์ห้า นะครับผมส่วนตรงนี้เดี๋ยวเรารอ คอมเพรสเซอร์ทำงานแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนถ้าเป็นแอร์ยี่ห้ออื่น อของ Haier เนี่ยจะเป็น หกเหลี่ยมเบอร์ห้าแต่ถ้าเป็น Samsung Mitsu แอร์ทั่วไป แอล จี จะเป็นเบอร์สี่ นะครับ ตอนนี้เรา เดี๋ยวรอคอมเพรสเซอร์ทำงานแป๊บหนึ่ง หลักๆเริ่มต้นถ้าเป็นรางครอบท่อมีเวลาก็ไขได้ เพราะว่าต้องแกะออก ออกหมดถ้าเรารอคอมเพรสเซอร์ทำงานเราหาอะไรทำอย่างอื่นไปก่อนก็ได้แต่ว่าอย่างเดียวที่ยังไม่ต้องทำก็คืออย่าไปยุ่งกับระบบไฟมัน คอมเพรสเซอร์ยังไม่ทำงานนะ